อันนี้นะครับท่อมันแตก น่าจะโดนเครื่องตัดหญ้าก็เลยตัดต่อ ตัดต่อใหม่ จุดที่หนึ่งโอเค
เปิดไหม
น้ำแรงปกติ
อืม ไปต่อ เริ่ม
เนี่ยอันนี้ มันก็แตกนะครับไม่แน่ใจว่าแตกเพราะเสาทับหรือว่าอะไรยังไง ก็ตัดต่อใหม่ โอเค
ต่อไปจุดที่สามนะคะ ตรงนี้
เป็นตัวนี้นะครับก็ตัดต่อใหม่แตกเหมือนกัน ไม่รู้โดน เสียมหรือว่าโดนอะไร ก็ต่อให้เรียบร้อย ต่อไปจุด
จุดที่สี่ไกลไหม
จุดที่สี่ใกล้ๆนี้นะครับ
อ๋อมีก๊อกน้ำด้วย
จุดที่สี่ก็ตรงนี้ก็แตกเหมือนกัน
อ๋อหลายที่
ผม
จุดที่สี
ตัดต่อ
่
ก็มีก๊อกจะต้องซื้อก๊อกมาเปลี่ยน
อ้าว
ก๊อกแต่ก่อนมัน
อ๋อ
ล้มแล้วมันก็จมดินอยู่
มันเลยพังแล้ว
มัน พังแล้ว
จุดต่อไปใกล้กัน
อันนี้จุดที่ห้า
ใกล้กันเลยนะ
ห้านี่ก็หัก เหมือนกัน
อือฮึ
ตัดต่อใหม่
ตรงนี้เป็นโรงเรือน ตอนนี้เรามาถึงข้างโรงเรือนนะคะ ก็เลาะไปเรื่อยๆ
ต่อไป ก็
จุดที่หก
จุด ที่หกนะครับก็ตัดต่อเหมือนกัน โอเคพอไปก่อนครับ
ฝั่งนี้หมดแล้วเหรอ
ครับจะไปหลังให้น้อง
ค่ะ จุดต่อไปจุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ดข้างหลัง
ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ตัดต่อ
อืม
ท่อ
โอ้โห
ข้อใส่ข้อต่อ
เลาะหาจนเจอ
อ่า
ตรงไหนอีกบัดนี้
ต้องไล่มาต้องขุดหาจุดรั่ว ดู อ่าเปิดน้ำทดสอบ
ไหม เปิดน้ำทดสอบอ๋อ
อ่า
นี่สายยางแตก อืม อ่ะ โอ้ ไหลละ
ได้ละ
อันนี้อีกก๊อกหนึ่ง
น่าจะ
มันตัน
น่าจะตัน
เดี๋ยวก็ออก ต้องเอามือแคะๆข้างล่างไหม อาจจะมีดินดินอุด
ไม่แน่ใจว่าดินมันตันหรือว่าอะไรยังไง
ดินตันหรือมั้งอาจจะมีตัวอะไรไปทำรังข้างใน
อืม
แต่ว่าก๊อกข้างล่างนี้เปิดได้อยู่ใช่ไหม
เปิดได้ครับ
โอ้ยโอ้ย
ปกติน้ำแรง
น้ำแรง
ออกไป
ตัวไหนก๊อกนี้
ก๊อกเครื่องซักผ้า
ก๊อกเครื่องซักผ้า โอเค ใช้ได้
ออกไปในห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอเคไหลฝักบัว ฝักบัวฮะ ออกไหม
ออกจ้า
ออกอยู่เนาะ
แต่ฝักบัวมันพังแล้ว
อ๋อมันเลยไม่เป็นฝอย
ไม่ใช่ครับมัน ทิศทางไม่ได้
จ้าจ้า
โอเค ประมาณนี้
หมดหรือยัง
หมดแล้วต่อไปก็น่าจะเป็น ตรงไหนล่ะ ที่มีก๊อกน้ำ น่าจะเป็น ข้างบ้านกับในบ้านหรือเปล่า
อันนี้ตรงบริเวณศาลาริมน้ำนะคะ เย่น้ำไหลแล้ว โอเค น้ำไหลละเออรดน้ำให้เพื่อนเลย <laughs> เผื่อต้นไม้จะได้อ๋อแต่มันก็เพิ่งหน้าฝนไปนี่นามันก็ได้รับน้ำอยู่ตลอดอยู่เนาะ ลืมลืมลืม มีตรงไหนอีกไหม ตรงแก้วมังกรน่ะบอกมีเห็นมีก๊อก
จ้า
ก๊อกหรือว่าปั๊มก็ไม่รู้
อืมต่อสายยาง ไม่แน่ใจว่าสายยางมันหักมันบิด
นี่ไงก๊อกน้ำตรงนี้ล่ะใช้ได้ไหมนี่
เนี่ย
ฮะ
นี่ก็ได้
อันนี้ใช้ได้ไหมอ๋อได้ โอเค <laughs> แก้วมังกรก็ มันก็เป็นสีน้ำตาลเยอะอยู่นะ อันนี้จุดตรงที่ อันนั้นน่าจะเป็นปั๊มน้ำไหม
ใต้ปั๊ม อืม
ปั๊มน้ำตรงแก้วมังกรนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะดันเข้าปั๊มไปหรือเปล่า
ก็เปิดออก หมดหรือยังเนาะ
หมดแล้วเท่าที่เห็น ก็จะมีข้างบ้านกับในบ้านใช่ไหม
ข้างบ้านมีอีกไหม อ่าใช้ได้แล้ว โอเคพอแล้ว หมดยัง อ่าอันนี้ของก๊อกหน้าบ้านนะคะก็ออกแล้ว นี่ใช้ได้แล้ว มีอากาศละมั้งเนาะ
อืมครับ
มีตรงไหนอีก
น้ำก็
ปลวกละ
อืมปวกมอด กิน
อืม
หมดแล้วในบ้าน